สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่จันครับ FC เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นหม่องไฟใหญ่ครับแตกแสงมาบๆครับ มีชาวบ้านนี่ครับไปจุดหม่องไฟบุญหม่องไฟว่าซั่นครับจุดหม่องไฟขึ้นทั้งฟ้าครับ ตกลงมาครับเห็นช้างอีกครับ FC ช้างฝูงบักใหญ่เลยครับ FC เนาะสิมาให้โชค3ตัวบ่เนาะครับเนาะต้องมาถามเรื่องราวครับแม่จันของเฮาครับเด็ดๆงวดนี่สิเป็นตัวใดครับไปรับชมสวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่จัน
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ค่
แม่จัน
แม่จันสวัสดีครับ
ะ
ฝันแนวไหนก่อนครับคุณแม่เว้าอธิบายให้ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าเป็นบุญบั้งไฟใหญ่
บุญบั้งไฟใหญ่
บุญบั้งไฟใหญ่ก็กว้างกว้างได้เดินเล่นน่ะก็ได้
เป็นเดินเป็นสนาม
บั้งไฟน่ะก็ขึ้นขึ้น บ้านก็คนก็หลายเนาะ
ครับ
บั้งไฟเขาก็จูดขึ้นบ้านนี้ยายก็เบิ่งนำเขามันย้านตกถึงแน่บ่แน่ก็แล่นที่บ้าน
ฝันว่าไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟ
แม่น
ครับ
บ้านนี้ก็สร้างผัดแล่นเพื่อสร้างได้บ้านนี้สร้าง
เดี๋ยวครับแนวไหนครับไปบุญบั้งไฟแนวใดก่อนครับนี่
ไปบุญบั้งไฟใหญ่
เป็นบั้งไฟใหญ่ครับ
บั้งไฟใหญ่
ครับ
มันเป็นบุญบั้งไฟใหญ่ ในบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
สมมุติว่า บ้านก็มันก็เป็นเดินกว้างกว้างในบ้านก็ สร้างก็แล่นทั้งหน้าได้บ้านนี้
เห็นช้างอีก
เห็นช้างอีกช้างก็ห้าโตลูกมันก็ก๊อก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 นำคนสามโต
ครับ ช้างห้าตัว
ช้างห้าโต
ลูกสามตัว
ลูกมันสามโต
อ้าว
ย่างนำก้น
ครับ
บ้านก็ แล่นมาแล่นมาในผู้เฒ่าย้านเนาะ มาบัดมาพ้อป้าจังจิก
หือ
เพิ่นยืนอยู่ทางหน้าป้าจิกแต่ว่าเพิ่นตายแล้วล่ะ
โอ้พ่อป้าเจ๊กอีก
เออ
เสียชีวิตโดนแล้วบ่ครับ
เพิ่นว่าเออเพิ่นว่าอาถามหมากใน25หน่วยเพิ่นว่าข้อยจะให้เจ้าเพิ่นว่า
อืม
ผู้เพิ่นตายนั่น
ผู้เพิ่นตายเพิ่นว่า
เพิ่นสิเอาหมากให้
เอามา
เพิ่นจะเอาหมากให้25หน่วย
25หน่วยเขียน 25 ลงครับ
เออยายก็รับบัดนี้พอดี
ครับ
ค่ะ
ย่างมาบัดนี้มันก็รู้เมื่อแล้วเนาะแนวหลานมันก็ไข้พอหลาน
เขียนเพิ่นก็ได้ ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
มันก็ฝันได้แค่นี้
โอ้
25หน่วยก็เป็น 25แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วแต่สิแปลเอา
แล้วแต่สิแปลเอา
หมาก 25หน่วย
<chuckles> เออแต่ต้นมันจั่งซี้
ครับ
ครับ บัง
แต่ว่าฝันเห็นช้างนั่น
ฝันเห็นช้างห้าตัว
ช้าง 5 ตัว
ลูกมันสามตัวย่าง
ครับ
นำทาง
953ครับ ช้างก็นำเก้า เนาะครับแม่จันเนาะ
แม่น
หรือแม่จันสิแปลเป็นตัวใดครับ
ก็จั่งซั้นล่ะแม่ก็แปลจั่งซั้นเออแปลจั่งซี้เออ
แบบนี้เลย ครับ 953
เออ
สองตัวนี่ก็25ผีป่าเจกนี่
แต่ว่าบั้งไฟสิแปลมาจั่งใดก็บ่รู้เรื่องบั้งไฟ
บั้งไฟนี่ก็ แปลแนวไหนล่ะครับ
เออบั้งไฟมันก็มีแต่ว่างั้นขึ้นได้บั้งไฟ
ก็มีแต่บั้งไฟบ่เป็นหยังบั้งไฟ
บ่เป็นหยังก็บ่ต้องแปลก็ได้เพราะว่า
อืม อืม
มันได้เลขมาแล้วเนาะครับ
เพิ่นชื่อหยังก่อนนะผีอั่น
อัน
ป้าเจ๊กป้าเจ๊ก
แม่ประเจกแต่ว่าเพิ่นชื่อตี
อ๋อ
ชื่อตี
ชื่อตี
ผีแม่เจ๊กเนาะ
อืม
อืมครับ
แม่ป้า
อ้าวก็เพิ่นสิมาให้โชคแล้วล่ะครับแนวนี้
เพิ่นมาบอกเลขแล้ว
หรือ เพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นเอาหมากให้25หน่วย
25หน่วยเพิ่นก็เด
ครับ
ค่ะ
ให้แม่นี่ล่ะแม่ก็รับเอา
ค่ะ
อืม
อืม
คันถ้ามันฝันงวดก่อนนี่50นี่แหละครับ
52
52เพราะว่าหมากมันก็วงกลมๆเด้ครับ
ค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง <chuckles>
<laughs> ทั้งบนทั้งล่าง
แล้วแต่สิแปลเอา
เอา 25หน่วยเนาะครับเนาะเอา25นี่ละ
ยายก็ฝันได้แต่นี่ล่ะแนวคนนอนเนาะก็ฝันได้แต่นี่ล่ะ
25 นี่ก็งามอยู่ครับ FC ครับ
สิเอายาวไปกว่านี้ก็ตายซะแล้วเนาะ
อืมครับ
0 5 2 5 บ่ 0
บ่ต้องครับเอานี่ละเอาตามนี่ละหรือแม่จันสิมีตัวเลขตัวใดอยู่บ่ครับ
ค่ะ
ก็จักแม่สิว่าตัวใดแล้วกันมีตัวนี้ก็สิตัวนี้
อืม
อ๋อ
มีแต่หันก็กลับว่าซั่นติ5225ติ
มีซ้ำนี่ โอ้กับ953 นี่เนาะครับ
เออ 953
ช้างลูกน้อย3ตัว
3ตัว
แม่ห้า
แม่มัน5ตัว
อืม
มีตัวงามได้สร้างก็ได้
มีแต่ตัวงาม
ค่ะ
อืมตัวงามสร้าง
ช้าง อู้งามแล้วครับช้างใหญ่เนาะกับช้างน้อยอ้าวน้องบูมหลานชายนี่ครับนี่สวัสดีครับน้องบูมสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผม อยากอาย
สวัสดีก่อนครับนาน
อายแล้ว
บ่เอาหยังเลย
อัน ใส่บอกเลขตัวใดเพิ่นบอกแล้วบ่ครับงวดนี้
บ่เว้าหยัง
บ่เว้าหยังเลยเอาเงยหน้าขึ้นมาหน่อย
ตัวนี้ อีนั่นก็ ยายบ่ได้ถามมันอีนั่นมันก็บ่ได้
<laughs> เงยหน้าขึ้นมาเอาบ่ถามเลยซั่นเออ
<chuckles> อยากอาย
โอ้ยน้องบูม
<chuckles>
สวัสดีหน่อยลูก
เออใหญ่แล้วเนาะครับเนาะ
หวัดดีนะติลูกหวัดดี
เพิ่นอยากอาย
อันอยู่
ลุง
เพิ่นอยากอาย
ปใดล่ะครับตอนนี้
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
อันอยู่อนุบาล3
โอ้แต่กี้มาแต่กี้ยังน้อยๆอยู่อนุบาล3แล้วนี่
ค่ะ ก้มหน้าอย่างเดียว
อ้าวบ่เป็นหยังครับส่วนตัวเลขของแม่จันก็ตามนี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขเอาบ่าวแต้มพารวยจ้าป้อถามหยังครับต้องมี3ดาวสิถามหยังบ่
บ่ค่ะบ่ค่ะ
อืมก็คือ
บ่
สามหางนี่
ถามดอกครับ
บ่ถามก็เอาซ้ำนี่เนาะครับ
บ่าวแอมครับครับครับ
FC เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้ไว้แคปหน้าจอครับของแม่จันขอบคุณครับแม่จันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ แม่จันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ฝันสั้นๆครับ FC ตัวเลขของแม่จันครับ FC ประจำงวดวันที่16สิงหาคมพศ2568ครับ2525ครับเลข3ตัวครับ953 953ครับตัดเลนเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่จันครับมื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ